อะไร มือก็มีอยู่เท่านี้ จักแม่นหยังกะด้อกะเดี้ยเว้ย คันเฮาจ่มให้ก็เครียด พาไปตัดขนหล่อๆ สิหล่อจักคราวเนี่ยก็บ่ได้ ฟ้าวแต่แล่นไปคุกขี้ดินอยู่พุ้น เฮ้ย เบิ่งนี่ ตัดมือมาให้ ตัดเล็บตัดตีนมาให้ เห็นบ่นี่ ดีๆ นี่ บ่ทันได้หล่ออยู่ ไปแล่นใส่ดินแล้วพุ้นน่ะ ทำตัวให้มันเป็นเหมือนแบบเซเลบลุ่มแม่น้ำโขงบ้าง อันนี้เฮ็ดโตเป็นหมาขี้กะลึกขี้กะลึน เจ้าของก็มี บ่เว้าแล้ว บ่ต้องหนี บ่ต้องหนี เวลาจ่มหั่น มานี่ เวลาด่าหั่น คนได้รับรู้ บ่มักอาบน้ำกะที่หนึ่ง นั่น บ่ต้อง ทำตัวน่ะ ทำตัวให้มันสมบ้าง พี่ๆ เขาย่องเจ้าของนั่น เจ้าของน่ะเป็นเซเลบอันดับหนึ่งแห่งลุ่มแม่น้ำโขง เฮ็ดโตให้มันสมกับเซเลบลุ่มแม่น้ำโขง นั่น นั่น อันนี้พาไปอาบน้ำมาคราวเดียว เบิ่งในตีนนั่น พุ้นน่ะ อิหยังถืกมือกูนี่ ขี้กะลึกขี้กะลึน เฮ็ดโตดีๆ ทำตัวให้สะอาดสะอ้าน อย่าทำตัวเหมือนข้าวคั่ว ออกไป อีสกปรก เวลาพาไปอาบน้ำน่ะ ทำตัวให้มันหล่อโดนๆ แน่ เข้าใจบ่